ครับสวัสดีครับ ผมบัญชาสื่อสารนะครับวันนี้พอดีมีได้โอกาสมีลูกค้า ส่งเครื่อง spender dhs 3 dhs 3600 มาให้ ลงโปรแกรม ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือเราติดตั้งโปรแกรม แล้วก็ตั้งลง driver อะไรให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งโปรแกรมให้เรียบร้อย โปรแกรมตัวนี้จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นของ MCP 1318นะฮะ MCP 318 อันนี้ผมใช้อยู่ใน Windows XP สายโปรแกรมก็เป็นแบบ USB ชิปข้างในจะเป็นแบบ PL 2303เมื่อกี้นี้ผมลองใช้ สายโปรแกรมที่เป็นชิป CH340 มันอ่านไม่ได้นะครับ มันอ่านไม่ได้ ต้องใช้เป็นแบบ ชิป PL 2303 เท่านั้นนะครับ ทีนี้ เสียบสายโปรแกรมอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เสียบสายโปรแกรมเปิดเครื่องวิทยุอะไรให้เรียบร้อย ทีนี้เราต้องรู้ก่อนนะครับว่า USB เราเนี่ยที่เสียบในตัวโปรแกรมเนี่ยว่ามันเป็นพอร์ตเท่าไหร่ การเข้าไปดูก็คือ คลิกขวา My Com กด Manage แต่ของผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าของผมเป็น COM 2 เพราะว่าผมติดสติกเกอร์ไว้ว่าเป็น COM 2 แล้วก็ Device Manager Port Com and LPT นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ของผมจะเป็น COM 2 ก็ อันนี้คือบอกกับท่านที่ยังไม่ทราบนะ บางทีถ้ามันไม่ตรงกันเนี่ยเดี๋ยว มันจะอ่านไม่ได้ ก็เข้ามาถึงตัวโปรแกรมเลยนะครับ พอเราเปิดตัวโปรแกรมเสร็จแล้วให้เราตั้งพอร์ตก่อนนะครับให้เป็น COM 2 ตรงนี้จะมี 1 2 3 4 ให้เราตั้งเป็น COM 2 ให้ตรงกับเมื่อกี้ หรือมาที่ตัว tool เครื่องมือนะครับ แล้วก็มาที่เห็นไหมฮะ communication port ให้ติ๊กเป็น COM 2 เหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน พอติ๊กเสร็จแล้วก็ให้เราเอาเมาส์มาชี้ที่ลูกศร ชี้มาที่คอม ลูกศรนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นข้อมูล ข้อมูลไปไหนข้อมูลมาที่คอมก็คือการอ่าน ลูกศรเป็นข้อมูลมาที่วิทยุ ก็คือการเขียน ก็คือเอาข้อมูลใส่วิทยุก็คือการเขียน เอาข้อมูลใส่คอมก็คือการอ่าน อันนี้เรามาอ่านก่อนนะครับ read ครับ พอ read เสร็จแล้ว ก็ X ออกไปครับ พอ X ออกไปเสร็จแล้ว แล้วก็ทำการแก้ไข ทีนี้ลูกค้าให้มา 16 ช่อง ให้มา 16 ช่อง ก็ เราแก้ไขก็คือ ถ้าเราสมมุตินะฮะ สมมุติว่าเราใส่ที่
เราเลี่ยง แล้ววันนี้ถ้ามัน
168.47500 Enter มันก็จะกลายเป็นว่าเราต้องแก้ไข ช่องภาครับ แล้วก็ช่อง TX ช่องภาครับก็คือ RX TX คือภาคส่ง
ไม่
นะฮะ
แต่
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอย่างนี้ถึง 16 ช่อง เราก็ต้องคูณ 2 ในการพิมพ์ความถี่ นะฮะ ก็ให้เราทำอย่างนี้ครับ คลิกขวาถ้าเอาไฮไลท์มานะครับ แล้วกด backspace กด enter ครับ อ้อเดี๋ยว ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะอันนี้ก่อน
ให้มันลงมา
เดี๋ยวนะ
มืดอยู่แถวนั้น
อันนี้ผมเมื่อกี้ผมจำช่องไม่ได้แล้ว ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เราเซฟก่อนฮะ
ก็จะไม่ต้องวิ่งไปวิ่ง
ให้เซฟไฟล์ไว้ก่อนเซฟไฟล์อันเนี้ย ที่เราอ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ยครับแล้วก็ เป็น dhs
ก็ให้มันมาถ้ามันมาได้
3600 ตอนนี้ผมเอาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปก่อน
ถ้า
เพราะว่า
โทรศัพท์มันก็ได้
จะได้หาง่ายเดี๋ยวเราค่อยไปย้าย
เราความเสี่ยงก็น้อยลง
ทีนี้มาต่อกันนะครับก็คือ
นั่งรถทัวร์แบบ
ให้เรา คลิกไปที่ช่องที่เราต้องการ
ไป
กด backspace กด enter กด backspace กด enter ทำแบบนี้ทุกช่องนะครับ
ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนมืดแล้วไม่ได้ ถ้ามืด
backspace ก็เหมือนกับว่า
ถูกต้องมันแล้วก็ความเสี่ยงก็เพิ่มมากขึ้น
ลบ เห็นไหมฮะ
ถ้าจะเอาให้มืดจะขับ
สมมติเราหมดแล้ว สมมติว่าเราทำหมดแล้ว ถามว่าพี่ผมทำแบบนี้เพราะอะไร มันจะได้ทำงานครั้งเดียวคือเราพิมพ์ rx มันก็จะเป็น tx ด้วย ไม่ต้องมาพิมพ์2ครั้ง อย่างเช่น
เอกสารอย่าไปรถมาทั้งหมด
156 150 โอเค enter ครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะกลายเป็น พิมพ์ครั้งเดียวไปหมด
คู่มือกุญแจสำรอง ประกันสำเนา
ทีนี้เราก็ทำแบบนี้ครับ ให้จนครบ 16 ช่อง เดี๋ยวผมขออนุญาตเบรกแป๊บหนึ่ง ครับมาต่อกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ทำการ ใส่ความถี่หมดและ 16 ช่องตามที่ลูกค้าแจ้งมา อันนี้ก็คือสแกน ถ้าเราต้องการช่องไหนที่เป็นสแกน ลูกค้าสั่งมา 4 ช่อง นอกนั้นปิดหมดครับ ก็ add ก็คือสแกน del ก็คือไม่สแกน walk ให้ปิดครับ walk ให้ปิด อันอื่นก็ปิดไปให้หมดนะครับ ทีนี้ เรามาดูตรงนี้กันครับว่า เราต้องการอะไรให้เป็นสแกนช่องปุ่มสแกน อันนี้มันจะเป็นปุ่มล่างกดยาวคือสแกน กดสั้นก็จะเป็น High Low นะฮะ button 1ก็คือกด นี่ button 1ก็คือจุดแดงๆนะครับ ตอนนี้เขาจะเป็น moni นะฮะ ส่วนข้างบนตอนนี้มันเป็น emergency
ไม่บ่น
นะฮะ emergency กับ alarm emergency alarm อันนี้ผมไม่แก้ไขอะไรมันแล้วกันเนาะ ก็ อีกอันหนึ่งหน้าต่างหนึ่งก็คือ Square 3 Battery Save ก็คือการตั้งค่าครับ ไม่มีอะไรมากการตั้งค่า พอสมมุติว่าไม่ต้องสมมุติแล้วครับเสร็จแล้วครับ Roger เอาไม้ disable ก็คือไม่นะฮะ beep tone นี่คือ enable ก็คือเปิดโอเคใช้นะครับ ก็สมมุติว่า เราแก้ไขอะไรที่เราต้องการหมดแล้ว อันนี้ผมก็เสร็จแล้ว ก็ทำการกดเขียนครับ
ทำเป็น
write นะฮะ
ใส่ อัลมอนด์ใส่
พอไอ้ลูกศรไอ้ลูกวิ่งเขียวๆเนี่ยตัววิ่งเขียวๆเนี่ยมันหยุดแล้วเนี่ยก็ถือว่ามันเขียนเสร็จแล้วนะฮะ ก็ X ออกไปครับX ออกไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จก็คือปิดไปเลยครับ ปิด โปรแกรมเสร็จทีนี้ก็เรามาเช็คดูนะครับ แต่ขอ เน้นอีกทีนะครับว่า สายโปรแกรมเนี่ยถ้าจะเป็น CH340 หรือ CH340 เนี่ย มันใช้กับพวก Spender อะไรเนี่ยมันไม่ค่อยได้นะครับบางเครื่องก็ได้บางเครื่องก็ไม่ได้แต่ส่วนใหญ่ที่เจอมาก็จะไม่ได้ต้องใช้เป็นชิป PL2303 หรือ Prolific USB to Serial นะครับ มันถึงจะใช้ได้นะครับ โอเคงั้นก็ ถ้าชอบใจหรือ ให้คำแนะนำหรือว่าติอะไรก็ แจ้งใน ข้อความมาได้นะครับก็ ใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด กระดิ่งกดอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็ขอให้กดกันหน่อยนะครับ โอเคงั้นที่วันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้เพราะรุ่นนี้มันไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ถ่ายรูปจะได้มีมุมถ่ายรูป